สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็พามาเลี้ยงวัวนะคะ พี่น้อง เลี้ยงวัวอยู่ในสวนนะคะ ชมธรรมชาติค่ะวันนี้ ฟ้ามืดครึ้มเหมือนฝนจะตกนะคะ เสียงฟ้าร้องแล้วพี่น้อง แม่นี้จะผอมหน่อยนะคะเพราะเขาเป็นแม่ลูกอ่อน แม่ทองคูณค่ะ หญ้ากำลังเขียวงามค่ะเพราะว่าฝนเริ่มตกแล้ว แต่ตกไม่แรงเท่าไหร่ เดี๋ยวจะมาเหยียบโทรศัพท์นะทองคูณ ไปทองคูณเดี๋ยวมาใกล้ แล้วตรุษจีนลูกทองคูณ นี่คือตรุษจีนนะคะ
มาแล้วจ้ะ
จ้า น้ำมาแล้วเหรอ สั่งน้ำหวานมากิน สั่งชาเขียวอ๋อตังด้วย
ตังทอน
ตังทอน
ไป
มา จะให้ตังทอนฉันเหรอ
เอ้ของเธอ
มา
ฉัน ไอ้ของแชมพูเขาโอ้ย ตกใจมันเลย น่ากินจัง น่ากินมาก เฮ้ย หอมปูฮาวายดิ
บูฮาวายของเธอเป็นบูฮาวายเหรอ
อือฮะ
กินบูฮาวาย กินบูฮาวายก็ปาก โอ๊ยตายของฉัน ของฉันโง่
ทำเธอหงอกเหรอ เพราะฉันที่เรียกว่า
เดี๋ยว
หก
ก็จะหกกันแหละของฉันหก ฉันพูดไม่ทัน เฮ้ยเสียงกินแม่อร่อยเหรอ อร่อยไหม
ตังฉัน
เหรอตัง
ตังใครอยู่คนนี้
ตังเธอ
ตังเธอ
เหรอเธอให้ฉันเหรอ
สวนเนี่ยของ แม่มา
ไหนของเธอเยอะจัง เธอแบ่งให้ฉันด้วย
ฉันเก็บมาตั้งนาน
เหรอ
นู่น
เหรอ
ปีนขึ้นไปเอา
เหรอ
ดีนะมันไม่หัก ค่ะถือไว้ให้ฉัน เนี่ยฉันปีนแล้วนะ
เหรอ เหรอ
ฉันปีนต้นนั้นแหละ
เธอปีนต้นนี้จริงอ่ะ
จริงโอ้
อะไร มันไม่มีหนามหรอก
มันเจ็บอะ
มันเจ็บเหรอ ชมบรรยากาศเลี้ยงวัวนะคะ ฝนตกหญ้าก็เขียวชอุ่มหน่อยหนึ่ง วันนี้มืด ฟ้าครึ้ม ท้องฟ้าครึ้มเหมือนฝนจะตกนะคะนะ ชมบรรยากาศค่ะ ฝนจะตกฟ้ามืดครึ้มมาแล้วด้านโน้น เสียงฟ้าร้องแล้ว ฝั่งนี้ก็มืดมาแล้ว ฝั่งนี้ก็มืดนะคะ ฮัลโหล
รู้จักเบอร์โทรยายเอ๋บ่
บ่ ทำไม
บอกหมอ บอกกับหมอปลาดอก
เออบ่รู้แล้ว
เอ๋ ไอ้เอ๋หรอ
โอ้ยจักบ่รู้อันนี้บ่ได้รู้บ่ได้ถามแกอยู่ไหน
อยู่บ้าน
เฮ้ยก็ทำไมบ่เดินไปหาเขาอยู่พี่บ้านเนาะ
ก็ไปเรียกพวกขันนี่แหละ
เรียกบ่ขาน
เออ
เรียกบ่ขานเราอยู่บ่ล่ะ
แต่ประตูเปิดอยู่นะแต่ประตูเปิดหลอกไหม
บ่หลอกก็อยู่หลังบ้านดอกว่า
แม่นบ่
เออเดินไปดูหลังบ้าน
หลังบ้านคนขั้วนี่
เออทางครัวทางหลังมัน
คนขั้วกับบ่มี
ว่าบ่มี
คนขั้วกับบ่มี
บ้านตาโชคนะบ้านตาโชคมีบ่
บ่มี
เอาไปไหนล่ะ
ไม่ได้บ้านเจ๊จอยบ่
โอ้ยถ้าเราไปเราปิดประตูไว้เด้อล่ะ
คิดอยู่แต่ว่าบ่หลอกนะ
เราก็บ่รู้แหละอันนี้
อะไรนะใคร
<laughs>
ลองถามพี่หอมไหมรู้
เออ
ยายมันจะเข้าไปฝั่งนู้นหรอผมเข้าไปฝั่งนู้น
มัน ไม่ข้ามไปหรอกมันดูไอ้นั่นอยู่
นี่ของเงินของเธอเงินของเธอร้อยหน่อยเนาะ
เหรอเงินฉันเยอะเหรอ
เงินฉัน
เหรอ
เงินฉันได้หลายเนี่ย
เหรอ
เด็กเงินเธอ
เหรอ
เงินเธอมีไหม
เหรอ
มีไหม
มีของฉันก็เยอะนู่นของฉัน ธนาคารฉันอยู่ตรงโน้นน่ะ
นี่ธนาคารฉันอยู่ตรงนี้
เหรอ ดูธนาคาร
ธนาคารฉัน
เหรอของเธอเหรอน่ะ
ใช่
ธนาคารเธอตรงนี้ใช่ไหม
ใช่โคตรใหญ่เลย
ของฉัน ของฉันเอาตรงโน้นก็ได้โน่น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 ตรงโน้นน่ะสองต้นโน้นน่ะ
ของฉันจะจางเลยนะทั้งต้นนี้
เหรอเธอจองหมดเลยอุ้ยเธอไม่แบ่งฉันมั่งเลยเหรอ
นี่ของเธออยู่นู่น
เหรอโอ้ยให้ฉันต้นใหญ่จังฉันปีนไม่ไหวอะ เล่นกับเด็กๆนะคะ <laughs> เลี้ยงวัวด้วย
นี่ฉันจะอยู่นู่น ไม่กลับสิ นี่ฉันเอาไว้ให้เธอก็ได้
เหรอ
อันเนี้ยเอาไป
เธอให้ฉันสองต้นนี้เหรอ
ให้เธอนั้นแหละ บังกระจายให้เธอหมดเงินหมดแล้วจะเอามาเอาใช้กับฉันก็ได้
เหรอ
เงินเยอะ
เหรอเธอมีเงินเยอะเหรอ
อันนี้ของเธอด้วย
เหรอ
ฉันจะของเธอไป
เหรอ
อันนั้นด้วย
เหรอ
อันนู้นด้วย
อันนั้นก็เยอะเลย
เธอไปปีนไปเอาดิ ฝนฟ้าจะมืดไป
เดี๋ยวไล่แม่หมูก่อนแม่หมูไป ขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงนะคะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองค่ะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
เงินฉันตกไปซะแล้ว